พระวชิรเกล้าทรงทศธรรม พระคุณล้ำนำทวยราษฎร์ ทรงปรีชาสามารถ ทรงช่วยชาติพ้นทุกภัย ทสจ.ขอถวายกายใจภักดิ์ จิตจงรักภูวนัย ขอเดชะรัตนตรัย คุ้มพ่อไทยทะจอมปราณ 70 พระชันษาคณาเนื่อง เกิดเกียรติเฟื่องขจรหาร สิริสมลมสลาน ตลอดกาลและนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายดำรัสโพประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรัง